ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับ
มองเข้ามองเข้ามาให้เดี๋ยวเอามือจะตักเพิ่มหนึ่งมือตักเพิ่มนะนะจะตักเพิ่มหนึ่ง ไปนะ
เออไม่รู้สูตรเหรอ
ตอนนี้ เวลา เที่ยงสิบสองนาทีครับ อากาศเย็นดีมาก ไม่ร้อน สะพานนี้สร้างมา ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ สร้างโดยกรมโยธา ก็จะมีแนวไม้ไผ่กันคลื่น นี่นะครับ ก็จะมี แนวไม้ไผ่กันคลื่นแล้วก็ หินนะครับกันคลื่น ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง นี่นะครับก็จะมีศาลาด้วยนะครับ ศาลาไว้นั่งพักผ่อนพักเหนื่อย เราก็จะเดินกันไปจนสุดสะพานนะครับ บรรยากาศดีมากครับไม่ร้อนนะวันนี้ เช้าเช้า บ่ายๆนะครับเที่ยงเที่ยงจะบ่ายแล้ว ก็จะมี ฝูงนกนางนวลนะครับบินเต็มเลย ดูนะครับ นกจะเยอะมากครับ นี่นะครับ จะเป็นแนวไม้ไผ่เก่าแล้วก็แนวไม้ไผ่ใหม่นะครับ สร้างไว้กันคลื่น กัดเซาะทรายฝั่ง ถือว่า ไม่ไกลมากนะครับ นะครับ ผมจะเดินไปจนสุดสะพานนะครับ รอดู แดดเริ่มออกออกหน่อยๆครับแดดเริ่มออกแล้ว นี่ครับนก นกจะเยอะมากครับ เช้าเช้า บ่ายๆ เวลาเพื่อนๆมาเที่ยวก็อย่าขึ้นไปนั่งบนนี้นะครับ เพราะว่า กลัวมันหลุดครับ ว่าไม่ค่อยแข็งแรง มันจะเป็นคานรับน้ำหนักแบบว่า ดูไม่ค่อย ดูอันตรายอยู่นะครับ มีน็อตยึดตัวหนึ่งแล้วก็ เป็นไม้ครับ กลัวมันผุครับ เวลาเพื่อนๆมาเที่ยวก็อย่าไปนั่งหรือไปพิงมากครับ เพราะกลัวมันรับน้ำหนักไม่ไหว ก็เดินไปตามทางนี่นะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ ก็จะมีเห็นเรือประมงครับออกไป เนี่ยก็เดินมาช่วงใกล้ๆจะถึง สิ้นสุดสะพานแดงครับ แต่ว่าจะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น กำลังก่อสร้างครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำสีไหน แล้วเรา ผมมาเที่ยวที่นี่ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งเป็นครั้งแรก ที่ได้มา จนถึงสุดสะพาน
ก็ให้บ่ไปใส่ดอก
มาจนสุดสะพานนะครับ ก็ เดินมาก็ยอมรับว่าเหนื่อยอยู่นะครับ เพราะก็ สี่ห้าร้อยเมตรได้นะครับ ถ้าเดินมาครับ มาสุดสะพานก็ไม่มีอะไรครับ ก็นี่นะครับ สุดสะพาน ก็ทำไว้สุดเฉยๆครับ ก็จะมีนก ไอ้ กระยางหรือเปล่าครับ เต็ม เต็มแนวไม้ไผ่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ นู่นครับ เอาถั่วยี่สิบบาท
มีช็อกโกแลตมีกะทิมีเผือกทุเรียนจ้ารวมกันนะคะ ว่าอยู่นี่ไง จากผู้หญิงนี้เปล่า ไม่รู้เลยแล้ว เป็นทุกอย่างใช่ไหมจ๊ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเหรียญได้ค่ะเปลี่ยนเหรียญได้ค่ะ ไม่ไม่เห็นเบี้ยเลย
I know I would be nothing.